ค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะก่อนเบรกนะคะคุณยุ้ยดร.ยุ้ยของเราได้เล่าเรื่อง งานวิจัยและการเก็บข้อมูลว่าหลังการติดโควิดเราจะมีภูมิต้านทาน สองชนิดที่ตกลงนะคะคือเม็ดเลือดขาว2ชนิดเนี่ยค่ะคือ CD4 และ CD8 ตกลงเราก็ได้พูดกันไปถึงเรื่อง CD4 นะคะพร้อมกับข้อวิจัยต่างๆทางการแพทย์ที่มาสนับสนุนเมื่อกี้ที่ได้พูดกันนะคะทีนี้ ทั้ง CD4 CD8 เนี่ย ก็อันตรายถ้าเกิดว่าภูมิต้านทานนี้เราตกลงไปจนกระทั่งมีเชื้อแทรกซ้อนเข้ามาแล้วก็เลยเถิดไปถึงเรื่องสำคัญที่ อยากให้คุณผู้ชมฟังเองจริงๆเลยค่ะเพราะมีเรื่องของมะเร็งจาก CD8 ด้วยใช่ไหมคะดร.คะ
คือในยุคของโรคระบาดอะค่ะ ตัวน้ำนมแรกเองเนี่ยหรือว่าโคลอสตรุมเนี่ย ซึ่งมันเป็นวัคซีนธรรมชาติค่ะจากแม่สู่ลูกสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะ ตัวโคลอสตรุมไม่เพียงแค่ทำลายเชื้อโรคค่ะ แต่ว่าตัวอิมมูโนกลอบูลินหรือว่า Ig ในน้ำนมแรกเนี่ย ยังกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวไปทำลายเอาสิ่งแปลกปลอมทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสารพิษแบคทีเรียไวรัสหรือแม้กระทั่งเซลล์ของเราเองที่เหมือนกับ DNA มันเปลี่ยนและกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้น อย่างสิ่งแปลกปลอมอื่นๆตัวอย่างเช่นเชื้อโรคอะค่ะถ้าเกิดว่าเรากินน้ำนมแรกไปเนี่ยแล้วมันจดจำตัวโควิด -19 ได้เนี่ยร่างกายเราอะก็จะมีภูมิต้านทานแล้วก็ทำลายโควิด -19 ได้ทันเราก็จะไม่ติดเชื้อค่ะมันจะจดจำเชื้อโควิด -19 สำหรับครั้งต่อไปเป็นเรื่องของน้ำนมแรกไม่เฉพาะโควิด -19 ค่ะ มันเหมือนกับว่าเชื้ออื่นๆอย่างเช่นเชื้อหวัด คือโควิดเนี่ยมันเป็นแค่แบบ 30% ของหวัด 100% มันยังมี ตัว H1N1 ยังมี การเดินติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเป็นเชื้อตัวอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เหมือนกับภูมิต้านทานเวลามันจำเชื้อได้เนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะติดเชื้อตระกูลหวัดเนี่ยหรือตระกูลอื่นๆเนี่ยน้อยลง
ค่ะ ค่ะคือโคลอสตรุมก็เป็นเหมือนวัคซีนธรรมชาติจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะคือตอนนี้หลายๆคนเลิกใส่หน้ากาก เพราะว่าดูสบายใจเขาประกาศว่าเป็น เชื้อท้องถิ่นโรคท้องถิ่นนะคะก็สบายใจกันเห็นคนนู้นไม่ใส่คนนี้ไม่ใส่ตัวเองก็สบายๆไปด้วยเผลอติดอีกค่ะทีนี้พอมันติดหลายๆรอบเข้าปอดเราก็จะดูอ่อนแอและภูมิต้านทานก็น่าหวาดเสียวนะคะ
โรคพื้นถิ่นใช่ คือติดรอบหนึ่งเนี่ยภูมิก็จะตกรอบหนึ่ง
นั่นไงนะคะทีนี้เนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าสมมุติเราไปที่ไหนที่เป็น
อย่างเงี้ยค่ะ
ที่สถานที่ที่แออัดคนเยอะเช่นเราจะต้องไปประชุมในห้องที่มัน มีแต่แอร์หรือเราไปตลาดนัดหรือเราไปในที่ที่คนเยอะๆควรใส่หน้ากากนะคะควรยังต้องดูแลตัวเองอยู่ยิ่งตอนนี้ทั้งเรื่องฝุ่นด้วยในหลายๆอย่างนะคะทีนี้พี่ว่าจำเป็นมากๆในเรื่องของการกระตุ้นภูมิต้านทานค่ะคุณยุ้ยมี เรื่องเพิ่มเติมยังไงอีกคะเรื่องกระตุ้นภูมิต้านทานนี่พี่กำลังจะรอไปเรื่องมะเร็งแล้วนะค่ะ
ข้อดีข้อแรกของคอลโลซุมค่ะคือการกระตุ้นภูมิต้านทานโดยกลไกของมันก็คือการจดจำเชื้อโรคเหมือนกับวัคซีนจากธรรมชาติค่ะส่วนข้อที่2ยังไม่ต้องไปมะเร็งพี่เปิ้ลข้อที่2ที่เหมาะกับเราก็คือย้อนวัย
เหรอคะเอาอันนี้สำคัญกว่า
ใช่
<laughs> โอ๊ยตายแล้วตื่นเต้น
คือจะตายยังไงก็ขอให้สวยไว้ก่อน
ว้าว ว้าวงั้นพี่กินเพิ่มได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอโชว์ก่อนค่ะหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะคลอสตุมเนี่ยน้ำนมแรกค่ะเราเอามาบรรจุนะคะในสูตรของเราเราเอามาบรรจุเป็นแคปซูล
ใช่ค่ะ
ค่ะคือพี่ทาน มากกว่า2แคปซูลได้ไหมอะทานแบบทีละแบบครึ่งครึ่ง ได้เลยไหมมันย้อนวัยได้อะ
คือของไทยทำอ่ะเราบรรจุอยู่500มิลลิกรัมต่อแคปซูลที่เราเลือกบรรจุ500มิลลิกรัมต่อแคปซูลเพราะว่ามันเป็นขนาดเริ่มต้นค่ะของงานวิจัย
500
ใช่
2แคปซูลนะคะ
ถ้า2ก็จะเป็น 1,000 แต่ว่า1แคปซูลของไทยทำเนี่ยมี500มิลลิกรัมอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ พี่ทาน2ได้ใช่ไหม
ทานได้
เกินกว่านั้นจะยิ่งให้ประโยชน์ไหมคะหรือว่าถูกขับออก
ก็เกินกว่านั้นก็จะยิ่งให้ประโยชน์เพียงแต่ว่างานวิจัยเนี่ยเราทำตามงานวิจัยก็คือ งานวิจัยมันจะเริ่มตั้งแต่500มิลลิกรัมขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
ข้อ2ก็คือตัวคอลลาเจนเองเนี่ยองค์ประกอบของมันก็คือ growth factor เนื่องจากมันจะต้องให้เด็กเจริญเติบโตองค์ประกอบถัดไปของมันก็คือไฟโบรบลาสที่ทำหน้าที่ผลิตคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวหนังทำให้ผิวหนังของเด็กเนี่ยยืดได้โดยไม่มีรอยแตกแหละ ก็มี EGF อ่ะ
อืม
Epidermal Growth Factor กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวก็มี Fibroblast Growth Factor ที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินมี growth hormone ทำให้เด็กเติบโตคราวนี้พอเรามากินในตอนที่เราแบบ ไม่ได้เติบโตแล้วก็จะเป็นเรื่องของการย้อนวัยนี่แหละ
ค่ะก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
<coughs> ขอโทษค่ะก็เรียกว่าเป็นวัคซีน แบบธรรมชาติที่เพิ่มภูมิต้านทานให้กับเราได้นะคะสวยด้วยคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะที่จะกินคือสวยสุขภาพดีแบบ top นี่แหละนะคะคอรัสตุม ตัวนี้เองนะคะซึ่งแบบว่าก็ทานตามงานวิจัยเลยเม็ดหนึ่งก็500มิลลิกรัมแล้วก็ให้ผลดีมากนะคะคุณยุ้ยบอกทานมากกว่านั้นก็ยังได้ค่ะทีนี้คุณยุ้ยแนะนำสารอาหารตัวไหนเพิ่มเติมคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองคือไม่อยากจะภูมิตกอะนะคะเช่นเป็นหวัดบ่อยติดเชื้อง่าย อย่างจารุณีนะคะไม่มีทอนซิลด้วยเดินผ่านโรงพยาบาลเฉยๆก็ติดเชื้อแล้วเป็นหวัดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีสารแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ยุ้ยแนะนำและธาตุสังกะสีเลยค่ะปกติเราจะได้ยินสังกะสีเรื่องผิวผมเล็บแบบนี้หรือว่ากินเพื่อลดเพื่อไม่ให้เกิดสิวอักเสบ
ค่ะ
แต่ว่าในยุคแรกค่ะของการรักษาโควิด -19 เนี่ยวงการแพทย์ใช้ยาตัวหนึ่งชื่อไฮดรอกซีคลอโรควินค่ะปกติเราใช้รักษามาลาเรีย แต่ว่ามันมาใช้ในการรักษาโควิด -19 อย่างได้ผล แต่น้อยคนจะรู้จักกลไกจริงๆของมันค่ะกลไกจริงๆของไฮดรอกซีคลอโรควินเนี่ยก็คือทำให้สังกะสีเข้าไปในเซลล์ที่ติดไวรัสได้มากขึ้น ปริมาณสังกะสีที่เข้าเซลล์เนี่ยมีเยอะขึ้นแล้วสังกะสีนี่แหละที่ไปยับยั้งการแบ่งตัวของโควิด -19 ในเซลล์ยับยั้ง mRNA ตอนนั้นมีคุณหมออยู่คนหนึ่งดังไปทั่วโลกในวงการแพทย์เลยค่ะ
ค่ะ
ท่านชื่อวลาดิเมียร์ซิเลนโกท่านรักษาคนไข้ที่ติดโควิด -19 จำนวน 699 คน ใน 699 คนเนี่ยมีแค่ 4 คนที่ต้องนอนโรงพยาบาลโดยให้ยาฉีด ฆ่าเชื้ออีก 695 คนท่านให้ยากลับไปรักษาตัวเองที่บ้านแล้วก็หายตัวอย่างรวดเร็วค่ะสูตรที่คุณหมอวลาดิเมียร์ซิเลนโกใช้คือไฮดรอกซีโคลโรควินค่ะแล้วก็บวกกับยาตัวหนึ่งคืออีซิโตรไมซินแล้วก็บวกซิงค์ซัลเฟตค่ะคือสังกะสี ท่านประกาศว่าแร่ธาตุสังกะสีเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายและเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในการรักษาการติดเชื้อโควิด -19
อืมค่ะก็ได้ไปแล้วนะคะคือสารอาหารที่ครบเครื่องเลยอย่างที่ดรอธิบายแต่ว่าในสิ่งที่จารุณีต้องการคือเมื่อภูมิต้านทานเราตกไปมันมีเรื่องของ
ก็มียาวเลยค่ะเป็นงานวิจัยเรื่องของ
มีเรื่องของ
CD8 การกระตุ้น CD8
CD8 นะคะ
เพื่อใช้ในการร่วมบำบัดมะเร็งในคอลอสซุมแต่ว่าอาจจะต้องเป็นอีกตอนหนึ่ง
ร่วมบำบัดมะเร็ง ตอนนะคะมันยาวเกินไปแต่เราได้มาเรื่องทั้งแบบว่าดูแลตัวเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตามหัวข้อนะคะน้ำนมแรกน้ำนมรอดแล้วยังมีเรื่องสวยด้วยยิ่งทานยิ่งสวยอย่างเงี้ยนะคะมีซิงค์ มีโคลอสตรุมนะคะสองสูตรนี้ก็สุดๆแล้วหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนละค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.แบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top มีความสุขและแข็งแรงทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top.